ครับผมมาเบิ่งบางงี้บางที่สองครับผม ตอนนี้กำลังขึ้นสู่ฐาน แดดกระแจงแห้งนะครับผม สีย้อนแสงนิดนึง ฮะกำลังแต่งโต้อยู่ครับผม แต่งให้ดีแต่งให้งามครับแต่งให้มาตรฐาน
รถไม่มีดมานำบ่นะ
มีแต่คัตเตอร์แล้ว
มามาเออพูดดีเลย เดี๋ยวเราไปสอบ
เอากำลังแต่งโตครับผมเอาตัดเลยบ่เสียกนะ บ่เสียได้ดิ
เอาไปครับ
เอาแต่งหัวไว้ดีๆนะครับ ให้เปิดแล้วบ่บาลิงตัวนี้บางนี่เปิดแล้วบ่
บางตัวนี้ฟู
อ๋อบางสินอีปู ทีมงานเตรียมพร้อมแล้ว
ไปทุ่งเขียวทุ่งแดงคือบ่อัน
นี่เอก มานี่
ตัวกระบอกกันแล้วตัว
เอายกมือไว้ข้างนึงก่อนยอดไม้ว่าท่านขึ้น เส้นนิ้วปูวะนี่
ราคาหนาสารกันเด้อ
เนื้อมาซบเส้นนิ้วปูวะ
ลุงลิงลิงไปเปิดสองยีนะไปลุงลิงเร็ว ไปแตง ไปแทน ไปแตง สองยีสองยี
สองสี่โอ้ย ไป
สองสองสอง
ไปแล้วสองเองสองเอง
อ่าถ่ายสูงถ่ายต่ำนะครับผมถ่ายสูงถ่ายต่ำให้ครับผม แบตเตอรี่ลูกนี่ไฟอ่อน <laughs> จี้จี้บ่ค่อยอยากสิไป <laughs> ต้องจี้แซ่ อ๋อเอกยโสราคาใดนี่ ฮะ ได้ราคาใด
สองสาม สองสาม สองสาม
สะบัดยานสะบัดขึ้นเลย
มาสองร้อย
มัดบอแนนสะบัดขึ้นเลยเลยนะ
มันเด้อ
เอาครับเวลาพร้อมครับ เอาเด้อ เวลาเวลากล้องกล้องพร้อม
เวลากล้องกล้อง
เอาทีมงานพร้อมครับทีมงานสาม เอาพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังครับพร้อมยัง
เวลาเวลา พ่อบอทางนั้นพ่อบอเวลาเวลา
เอาเวลาพร้อมครับผม พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเด้อสามสองหนึ่ง ไปแล้วครับผมโอ้ย โอ้ยซื้อเหลียดไป ไปพุ่นโอ้ยซื้อคิงนิ่งเลย ป้าลาทุน เปิดบินดีขนาดเลย เอ้ยซื้อซื้อซื้ออีหลี ซื้อเหรียญเลยพุ่นเข้าบ้านเลย เอาทางพุ่นมีกล่องนะครับไปเบิ่งในกล่องกัน
เดี๋ยวมันกันลงมา
คือหายต่ำๆหึ จุดเอาเป็นจุดหันหัวเขาไปทางผีนำเด้
ตรงนี้ เดี๋ยวตัวแรกว่าเป็นยังไง
มันต้องจุดยิงไปพี่
มันต้องยิงไหม
นี่มันสิตกลงแถวไหนเห็นบ่กอบอล อ๋อหนาสีหายครับผมบางนี่ อ่ะบางที่สอง <laughs> เรดาร์ก็บ่เห็นครับคาดว่าสิหาย อ่าบางที่สองนาสิหายครับผม อ่ะบางนี่นาสิหายครับ <laughs> เอากล้องก็บ่เห็นครับคนเบิ่งก็บ่เห็น หายหายครับตัดตัดตัดรถตัดรถ ตัดรถตัดรถบ่เห็นดอก ตัดรถ
เฮ็ดจังไดก็บ่มีไผแนมเห็นดอก
เออ
มันยันลงซื้อนี่แหละนี่ มันลงโดนแล้ว
เออมันทางลง
คือจะตกให้แขก บ่บ่แม่นพูดฮอดบ้านแวงพุ่นล่ะ เออมันไปไกลครับ
ไปไกลเพื่อนหันหัวไปนี่เลย
มัน
หายครับหายครับผมหายครับหาย
มันบ่ได้มาทางนี้ดอกไอ้ลิงบอกไปไปพุ่น ไปไปพี่ไปไปพี่
อ๋อบ่เห็นครับยังตบเถียงกันอยู่ครับผมเวลายังเดินครับผม เวลายังเดินอยู่ครับผมเวลายังเดินดี หอดดิหอดบ้านหนองแวงว่าบังไฟไปพี่เด้เจ้าตั้งนี่เจ้าต้องตั้งมันไปนี่มันสิมาตกแถวนี้เลย นี่มันสิมาตกแถวนี้เลยนี่
แล้วมันอ่ามันบ่ไฟมันบ่แห้งมันก็ตืดตืดอยู่
หายแล้ว <laughs> มันยิงไปผุดนะเด้นี่เธอลังยิงไปนี่เด้อผู้ได้จางนี่นี่เอาไปนี่เลยตกแถวนี้แหละ
ยิงไปพี่เด้นี่ว่าสิไปหันไปพี่
โอเคครับบางที่สองครับ เป็นที่ว่าเรียบร้อยครับ หาพอเห็นครับ หายเรียบร้อย โอเคครับผม บางที่สองครับผม หายเรียบร้อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพอกันบางต่อไปครับผม